นี่เป็นไม้กายสิทธิ์
พูดออกไปไปได้
ไม้เนี่ยมันจะไปละ มันจะไปชี้เด็กที่มันเป็นยังไง มีหรือเปล่าห้องเนี้ย มีหรือเปล่าคะ
มีอยู่10 คน
มีเยอะเลยดูนะ คอยดูว่าของใคร ของใครของใครเนาะเอานักเรียนค่ะ อุ้ยทำไมรู้ว่า
ครูขาดูตัวหนังสือก็รู้แล้ว
ดูตัวหนังสือก็รู้เลยว่าเป็นของกชพรเหรอคะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ เอาเลยนะ แอนมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว คุณกชพรกลุ่มคุณกชพรนะคะ อุ้ยพูดให้ชัดเจนกระชับกระเฉง สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชพรมา สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนา
จะมานำเสนออะไรว่าไปเลยทุกคนฟัง
มีกระดุมแม่เหล็ก1ถุงแบ่งให้น้อง6อันเหลือกระดุมแม่เหล็ก18อันจำนวนกระดุมแม่เหล็ก1ถุงมี24อันค่ะเอา18มาบวกกับ6ได้24อันค่ะ
แล้วยังไงหนูแสดงอะไรอีกว่าไปเลย
หนูทำแนวตั้งค่ะ18บวก6 18บวก6เท่ากับ24ค่ะทำเป็นแนวนอน เอามาบวกกันค่ะ หนูทำแนวกันค่ะ
ว่าดังๆสิลูกเพื่อน
เอา 18แยกเป็น10กับ8เอา6แยกเป็น4กับ2เอา8มาบวกกับ2เท่ากับ10เอา10บวกกับ4เท่ากับ20เอา4มาบวกกับ20เท่ากับ24ค่ะเพื่อนๆมีอะไรจะสงสัยไหมคะ
แล้วตรงนี้หนูไม่ได้พูดเหรอคะ ตายละลืม
จำนวนที่เหลือ18อันจำนวนทั้งหมด24อันค่ะ
แล้วมันมาจากไหน
ครับจำนวน ทั้งหมดนี่มันคืออะไรครับ
อธิบายสิเพื่อนสงสัยว่าไอ้จำนวนทั้งหมดน่ะมันคืออะไร
มันไม่เขียนครับ
จำนวนทั้งหมดจำนวนกระดุมแม่เหล็กค่ะ
อธิบายให้เพื่อนฟังคุณครูไม่ฟังยังไม่ฟังให้เพื่อนฟัง
แล้ว
มา จากกระดุมแม่เหล็กค่ะ
เขาบอกว่าจำนวนทั้งหมดที่อายถามเนี่ยเขาบอกว่ามาจากกระดุมจำนวนกระดุมอะไรลูกกระดุมแม่เหล็ก
แล้ว24มาจากไหนครับรู้ได้ไงครับ
อ่ะ 24 มาจากไหนอีกละอ่ะ
แล้วรู้ได้ไงครับ
เอาว่ามาถามสิถามจะถามเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเท่ากับ24ครับ
แล้วรู้ได้ไงเท่ากับ 24
เอามาบวก
เอา18บวก6เท่ากับ24ค่ะ
แล้วมีใคร ลองถามสิใครจะถาม
มีอะไรจะถามอีกไหมคะ
ไม่มีเลย โอ้ ปรบมือให้คุณกฤษพรขอบคุณค่ะ หนูมาดูนะคะ ครูไม่ใช้ก็ได้มั้งเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมคะสถานการณ์ของเราที่ว่าบีมีกระดุมแม่เหล็กอยู่จำนวนหนึ่งให้น้องสาวไป6อันตอนนี้เหลืออยู่18ใช่ไหมคะอยากทราบว่าตอนแรกมีเท่าไหร่กลุ่มคุณกฤษพรเขาบอกว่าจำนวนทั้งหมดแล้วคุณอายสงสัยว่าจำนวนทั้งหมดคืออะไรคุณกฤษพรก็ตอบไปแล้วว่าคือจำนวนกระดุมแม่เหล็ก
เหล็กทั้งหมด
ค่ะแล้ว24คุณวิทยาถามว่ามาจากไหน คุณกฤษพรก็บอกมาจากจำนวนกระดุมแม่เหล็กทั้งหมดใช่ไหมคะแล้วตรงนี้จำนวนที่เหลือก็คือจำนวนอะไรอะลูก
มาจาก 18 18ที่ แม่ที่ให้
ที่ให้น้องไปเหลือ
ที่เรามี 8
ที่ให้น้องไปแล้วมันเหลืออยู่18ใช่ไหมคะแล้วของคุณกฤษพรเขาอธิบายให้เราฟังว่า เขาเนี่ยเอามานำจำนวน18กับ6เนี่ยมาบวกกันใช่ไหมคะรวมกันแล้วมันได้เท่ากับ24แล้วเขาทำเป็นไดอะแกรมนักเรียนมองเห็นไหมเนี่ยไดอะแกรมตรงเนี้ย
ค่ะ ครับ
เห็นไหมใครไม่เห็นบ้างใครไม่เห็นคุณครูเขียนให้ดูนิดนึงเนาะ ของคุณกฤษพรเขียนให้ดูจะได้เห็นจำนวน16กับ8เขาแยก18นี่เป็นอะไรลูก1 10กับอะไร
8
8แล้วตรง6นี่เขาแยกเป็นอะไรลูก
4 4 2
4กับอะไร 2ใช่ไหมคะจากนั้นเขานำเนี่ย
8บวกกับ 2
8 แล้วเขาเอา8กับ2ซึ่งอยู่ถ้าพูดถึงนะมันอยู่ในหลักเดียวกันไหมเนี่ยถ้าแยกเนี่ยแยกแล้วอะ
ไม่ อยู่ครับ
8กับ2รวมกันเป็นอะไรลูก
10
เป็น10ขอโทษนะคะจาก10แล้วเขานำ10กับ10มาทำอะไรกันคุณกฤษพร
บวกกันได้ 20 เอา 20บวกเอา 20
บวกกันได้20ได้จำนวนเต็มแล้วยัง จำนวนเต็ม10แล้วจากนั้นเขาถึงจะเอา 20มาบวกกับอะไร
20 บวก 4ได้24
เห็นไหมจำนวนเต็ม10นั่นมันบวกกันแล้วมันง่ายไหมลูก
ง่าย
ตรงนี้เข้าใจเนาะต่อไปนะคะดูแนวคิดของเพื่อนว่ามาสิเอาที่ว่าไม่เหมือนเขาเลยนะ
ไก่
คุณวิทวิน
ไก่
ไม่ได้สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายวิชวินค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายมงเฉยชนงครับ
หนูลองอธิบายของหนูซิตรงไหนมั่งที่ว่าหนูไม่เหมือนชาวบ้าน ข้างบนนะลูกอธิบายแต่ข้างบน ว่า
กระดุมแม่เหล็ก ทั้งหมด24
24อะไร
24 อัน
ว่ามาเลยเร็วๆไม่ต้องอาย
กระดุมแม่เหล็กที่เหลือ
ค่ะแล้วยังไงคะ
บีมีกระดุมแม่เหล็กทั้งหมด24อัน บีมให้น้องสาวไป6อัน และบีมเหลือ อยู่18อัน
แล้วยังไงต่อลูกเอาถ้าดูตรงนี้เอาตรงไหนที่หนูอธิบายให้เพื่อนฟังว่าไปเลย
18บวก6 10ผมแยกเป็น8กับ10กับ8ครับ6ผมแยกเป็น3กับ3ครับ ผมเอา10มาบวกกับ3ได้13
ครับ
ผมเอา8มาบวกกับ3ได้11ครับผมเอา13มาบวกกับ11ได้24ครับ
ครับ แล้วอีกอันนึงล่ะ
6ผมแยกเป็น4กับ2ผม แยก 18เป็น10กับ8ผมเอา2กับ10มาบวกกันได้12
ครับ
เอา8มาบวกกับ12ได้20ผมเอา10มาบวกกับ24 20ได้24ครับ
พอ ถามเพื่อนๆดูตอนนี้หันหน้ามาหาเพื่อนๆด้วยสิคะถามเพื่อนๆด้วย ถามเลย
ที่มีกระดุมถาม
คณะยกมือเลย
ตอนแรกเขารู้เลยว่า24อ่ะครับ
อ๋อ เขาถามว่า ตอนแรกเนี่ยรู้เลยเหรอว่าได้24อ่ะตอบสิตอบเพื่อนสิเขาบอกว่าเนี่ยตอนแรกตรงนี้ใช่ไหม ที่หนูสงสัยตรงนี้ใช่ไหมเขาถามเนี่ยตอนแรกรู้เลยเหรอว่ามีบีมีกระดุมทั้งหมด24รู้เลยเหรอ รู้เลยเหรอตอบเพื่อนสิเพื่อนสงสัยอะ ตอบเลยผิดไม่เป็นไรตัวเองยังได้คำตอบมาถูก24รู้ได้ไงอ๋อ
ด้วยคะ
คะ
แน่ใจว่าถูก
ใครช่วยคุณแน่ใจตอบได้อ๋อที่คุณอายถามที่คุณธนาถามเนี่ย รู้เลยเหรอว่าได้24ใครว่าไง
ถ้าเขานับในใจแล้วก็เอา
อ๋อถ้าเขานับในใจแล้วมาคิดเขานับในใจแล้วมาคิดเอาอะไรมานับในใจอ่ะ
นับในใจอะไรครับเอา18กับ6มั้งครับ
นับ ฮะเข้าอะไร ใครน้อยบอกว่าเข้าเอา18กับ6เอา18กับ6มาทำอะไรกัน
มาบวกกันมาบวกกันครับ
อ๋อมาบวกกันแล้วมันเลยปากลายเป็น
24
ตอบก็ไม่ได้
ทำตรงนั้นก่อน
มีใคร เหรออ๋อเขาทำตรงนี้ก่อน ซึ่งถ้าดูถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าดูถึงสถานการณ์ตรงที่ครูให้มาเนี่ยเขาบอกว่าบีมีกระดุมแม่เหล็กอยู่จำนวนหนึ่ง ใช่ไหมอยู่จำนวนหนึ่งนักเรียนดูนะ บีมีกระดุมแม่เหล็กอยู่จำนวนหนึ่งคุณวิทวินเขาก็เลยบอกว่าบีมีกระดุมแม แม่เหล็กทั้งหมด24อัน เห็นไหมคะตรงนี้มันจะเข้ากับตรงที่ว่า B มีกระดุมแม่เหล็กอยู่จำนวนหนึ่งแต่จำนวนหนึ่งนั้นนั่นคืออะไรเนี่ย
ให้น้องสาว
มันไม่รู้แต่คุณวิทวินเนี่ยเขาสามารถเอามาเขียนได้ว่ามีกระดุมแม่เหล็กทั้งหมดเลยอยู่ 24เหมือนสถานการณ์ปัญหาที่ครูให้มาเลยใช่ไหมคะจากนั้นเขาถึงบอกว่า
สี่
B ให้น้องสาวไปเท่าไหร่ลูก6อันและ B ก็ เหลืออยู่เท่าไหร่ลูก
แปด
18อัน ตรงนี้คุณวิทวินคิดเนี่ยผิดไหม ไม่ผิดเขาได้คำตอบมาไหมได้ และเขายังสามารถเขียนตรง
ต้อง
เชิญสวัสดีค่ะ นะ ครูอธิบายต่อเนาะเพราะว่าเพื่อนเขายืนถ่าย อย่างตรงนี้คุณวิทวินบอกว่ากระดุมแม่เหล็กทั้งหมดมีอยู่24อันใช่ไหมคะแต่เขาไม่ได้เขียนหน่วยลงไปเนาะเนี่ยมันต่างกันตรงนี้แล้วก็เขาบอกว่ากระดุมแม่เหล็กที่เหลืออยู่18 18 18อะไรลูก
8 อัน
18อันแต่ว่าเขาเขียนหน่วยลงไปไหมลูกไม่ได้เขียนเนาะมันก็ต่างจากกลุ่มนี้นิดนึงแต่แถบเขาเขียนแทนตรงแถบกระดาษเนี่ยถูกไหม ถูกไหมคะลูกถูกและกลุ่มคุณวิทวินกับคุณกฤชพรนี้เขาก็เขียนเป็นไดอะแกรมใช่ไหมคะ แต่คุณวิทวินเนี่ยก็เขียนอีกอย่างหนึ่งต่างจากคุณกฤชพรคือ6บวกกับอะไรลูก
6
8แยก6เป็นอะไรนะ
4
4กับอะไร2แล้วแยก10 8เป็น10กับอะไรเหมือนกัน8เห็นไหมคะเขาแยกเหมือนกันเลยแต่เขานำจำนวนนี้มาทำอะไร
มาสลับที่ครับ
มาเลยนะ
มาสลับที่
สลับอะไรอะ
สลับ
สลับการบวก ใช่ไหมคะจากนั้นเขานำอะไรมาเขานำ2ไปบวกกับอะไรเลย
8
8ให้มาได้จำนวนเต็มอะไร
10
เต็ม10ใช่ไหมคะเมื่อได้แล้วเขาก็เอาอะไรลูก
ก็เอา
เอาอะไรมาอีกเขาเอาอะไรมา
4 บวก
เอา 4มาบวกกับอะไรลูก
เอา 2 บวก
เขาเอาอะไรมา
2บวก
2บวก8ได้10จากนั้นเขาเอาอะไรมาอีกอ่ะ
4บวก
เนี่ย
10บวก 10บวก 10
แล้วเขายังเอา10มาบวกอะไร
เอา
เนี่ยเขาเขียนตรงนี้ผิดไหม
10มาบวกกับ 2เอา10 มาบวกกับ2
เนี่ยเขาเขียนตรงนี้ผิดไหมเขาเอา2มาบวกกับ10แต่ ขอโทษนะคะ ตา
2
คุณครูอ้าวดูนะเขาเอา 2มาบวกกับ10จำนวนเต็ม10นะได้เท่ากับ12ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวดูว่ามันต่างกับคุณกฤชพรตรงไหนนะคะถ้าเอา2มาบวกกับ10ได้12 จากนั้นถึงจะเอา
2มาบวกกับ 10 เอา 8 8มาบวก
12มาบวกกับ
8
8ได้เท่ากับ20แล้วเอา4มาบวกกับ20ได้เท่ากับ 24ถ้าพิจารณาจากของคุณกฤชพรกับคุณท่านคุณ
4
วิทวินเนี่ยตรงเนี้ย นักเรียนคิดว่านักเรียนทำการหาจำนวนแยกล่างแล้วมาหาเป็นไดอะแกรมเนี่ยตรงไหนที่จะคิดได้ง่าย
กชพ
เพราะอะไร
พอเต็ม10
เพราะของคุณกฎชพรนี่เขาเอาจำนวนเต็ม10มารวมกันก่อนใช่ไหมคะถึงได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลืออยู่
ไม่เต็ม 10
ไม่เต็ม10แต่ถ้าคุณวิทวินเนี่ยค่าเอา2เนี่ยไปบวกกับ10เลยได้เท่าไหร่
12
12ใช่ไหมคะแล้วมันถ้าสมมุติว่าเขาเอา2ไปบวกกับ8เนี่ยมันก็ได้จำนวนเต็มอะไรเหมือนกับคุณกฎชพรใช่ไหมคะ
10 ค่ะ
ของคุณกฎชพรนี่จะดูเป็นยังไงกว่า
ง่ายกว่า
ง่ายกว่าเนาะต่อไปมาดูของคุณไอเชิญออกมาเลยลูกห้ามช้า
แล้วก็ใช้ร้อย
ดูของคุณอายคุณอายว่ากันเลย ไม้นี่ไม้นี่ลูกไม้คุณครูมีสำรอง เอาเลย สวัสดียังไม่สวัสดีเลยอุ้ยตายละ
ครับผมชื่อเด็กชายองล่าครับ
อ้าวอธิบายลูก โอ้อธิบายไปสิที่ตัวทำมา
ประโยคสัญลักษณ์ 10
ข้างบนทำไมไม่ว่า
บีมีแม่เหล็กทั้งหมด 24 อัน บีเหลือแม่เหล็กอยู่ 18 อัน ประโยคสัญลักษณ์ 18 บวก 6 เท่ากับสี่เหลี่ยมตอบ 24 อัน
เห็นไหม
18 บวก 6 เท่ากับ 24 18 คือที่เหลือ 6 คือที่ให้น้องสาวไป 24 คือจำนวนแม่เหล็กทั้งหมดครับ มีอะไรจะสักถามไหมครับ
โอ้ไม่มีเลยโอ้เข้าใจหมดเลยเหรอที่อะไรอธิบายเนี่ย ไม่มีใครสงสัยเลยเหรอ อ้าว ขอบใจนะจ๊ะปรบมือให้คุณอายหน่อยดูของคุณอายแต่แต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ได้บอกจำนวนที่บีให้น้องสาวเลยเนาะ บอกมาเลยว่าบีมีแม่เหล็กทั้งหมด24อันบีเหลือแม่เหล็กอยู่18อันใช่ไหมคะ อย่าไปเล่นเขา ห้ามเล่นมาฟังนี่เดี๋ยวไม่เข้าใจนะ ของคุณอายเนี่ยเขาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเขานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์18บวกกับอะไรลูก6ใช่ไหมคะใช่ไหมคะแล้วคุณอายเขาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นี่ได้ถูกต้องไหมเนี่ย แล้วเขาได้คำตอบถูกต้องไหมได้เท่ากับ24อันใช่ไหมคะจากนั้นเขาก็มาทำเป็นแนวอะไรเนี่ยแนวตั้งแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า18เนี่ยคือเหลือ คือที่เหลือ18เนี่ยคือที่เหลือ ใช่ไหมคะ6นี่คือที่ให้น้องสาวไป แล้วก็24นี่คือจำนวนอะไรแม่เหล็กทั้งหมดพวกเราเข้าใจตรงนี้เลยไม่มีใครสงสัยเลยเหรอว่ามันเป็นยังไงแล้วดูจากแถบกระดาษนี้คุณอายเขียนได้เป็นยังไงลูกได้ถูกต้องไหม คุณอายได้บอกจำนวนบีมีแม่เหล็กทั้งหมด24อันบอกถูกไหมตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าของคุณชายน้อยต่อไปจะเป็นอะไร คุณชายน้อยเชิญค่ะเร็วๆเลยนะคะ เอาลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยน้อยครับ
คุณชายน้อยอธิบายสิลูก เห็นไหมลูกเห็นไหม ไม้นี่ลูก มองหน้า
จำนวนที่ B มีอยู่ตอนแรก 24 ครับ จำนวนที่ B เหลือ 18 อันครับ จำนวนที่ B ให้น้องสาว 6 อันครับ ประโยคสัญลักษณ์ 6 บวก 18 เท่ากับสี่เหลี่ยมครับ ตอบตอนแรก B มีกระดุมแม่เหล็กทั้งหมด 24 อัน 16 บวก 18 เท่ากับ 24 ครับ 18 บวก 6 เท่ากับ 24 เอาเป็นสลับการสลับที่ครับ 6 บวก 18 24 ครับ 24 ลบ 18 เท่ากับ 6 ครับ การตรวจคำตอบครับ 6 บวก 18 เท่ากับ 24 หรือ 18 บวก 6 เท่ากับ 24 เพราะ 6 มาจาก B ให้น้องสาว 18 มาจาก B เหลือแม่เหล็ก 24 มาจาก B ที่มีอยู่ตอนแรกครับ 24 ได้มาจาก 6 บวก 28 หรือ 18 บวก 6 ครับ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยสอบถามไหมครับ
คุณอายถามเลย เอามาลุกขึ้นสิถ้าไม่รู้ว่าตรงไหน เอาออกมาถามเลยสงสัยตรงไหน
โอ้ย ตรงนี้มีแค่หนึ่งมันได้สองได้ไงครับ
ไหนอ่ะ
ตรงแนวตั้งเนี่ยครับ
โอ้ คุณอายสงสัยว่าตรงนี้คุณชายน้อยอธิบายเลย
ลืมโทษ
ลืมทดครับ 6 บวก 8 แล้ว เท่ากับ
14
14 ครับผมลืมทดครับ
คุณลืมทดนี่คุณอายบอกว่า
โทษให้
เนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ไหมชายน้อยเดี๋ยวนะลูกคุณอายบอกว่าอะไรนะลูก6บวก18แล้วมันได้24ได้ยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
คุณชายน้อยว่าไงนะ ลืมอะไร
ลืมโทษ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะเขียนให้เขาดูสิ
เอา
แสดงว่า6บวก8นี่ได้เท่าไหร่ล่ะมันถึงลืมทดอ่ะ
14
แล้วใส่อะไร
ใส่หนึ่ง
ทดหนึ่งเห็นไหมคุณนายเขาสงสัยมันมาได้ยังไงไอ้หนึ่งตัวนี้มันได้24ได้ยังไง
โทษหนึ่ง
ครับ
อ่ะไม่มีใครสงสัยอะไรอีกแล้วเหรอ สงสัยไหม โอ้ทำไมเก่งจังเลยไม่สงสัยเลยนะอ้าวดู เดี๋ยวนะลูกดูของคุณชายน้อยนะคะของอายบอกว่า B มีแม่เหล็กทั้งหมดของคุณชายน้อยบอกจำนวนที่ B มีอยู่ตอนแรก24แต่ไม่บอกหน่วยนะคะไม่ได้เขียนหน่วยเนาะของชายน้อยจำนวนที่ B เหลืออยู่18แต่ก็ไม่ได้บอกหน่วยแต่ประโยคสัญลักษณ์ของคุณ อายกับคุณสัตวัฒน์ชัยน้อยเนี่ยมันต่างกันที่ว่าคุณอายเอา18มาบวกกับ6แต่คุณชายน้อยเป็นอะไรลูก
6 บวกกับ 8
6 บวกกับ 18ซึ่งผิดไหมไม่ผิดเลยผิดไหมผิดไหมไม่ผิดเลยใช่ไหมคะแล้วเขาก็อธิบาย ทั้งหมดเลยว่า6หรือ18หรือ24นี้มาจากอะไรใช่ไหมคะตรงนี้ครูไม่พูดถึงแล้วนะเพราะว่าพวกเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนาะคะคุณครูจะบอกว่าคุณชายน้อยอธิบายว่า6มาจาก B ให้น้องสาวไป18มาจาก ที่ B เหลือกระดุมแม่เหล็กส่วน24มาจาก กระดุมแม่เหล็กที่มีอยู่ตอนแรกใช่ไหมคะถ้าเรียนลองสังเกตดูซิว่ามันมีอะไรมั่งที่เราควรจะมาพูดถึงกัน มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วเราลองมาสรุปซิว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง
การสลับ
และอะไรอีก
การสลับ การกระดาษ
แล้วมีอะไรอีก
ประโยคสัญลักษณ์
แล้วอะไรอีก
แยก
มีอะไรอีก
ไดแกรมแถบสีแถบ
แล้วมันมีอะไรอีกเนี่ย มีการใช้แถบ
สี
กระดาษใช่ไหมคะแถบกระดาษแถบสีแล้วเราเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะลองมาดูซิว่าของหนูน่ะเหมือนของครูไหมทุกคนดูมาทางนี้เนาะ
ไม่ค่ะ
อ้าวอันนี้คือจำนวนที่ B
ให้น้องสาวไป
ดูนะโอ้ มันไม่ค่อยติดนะลูกเนาะ ไม่ค่อยติดเลย
ไม่เลยสิครับ
มันไม่เหล็กมันไม่สวยอะลูก นักเรียนดู จำนวนที่ B ให้น้องสาวมีทั้งหมดกี่อันนะลูก
6 อัน
6 อันเห็นไหม
เอ๊เหมือน
เหมือนเดะเลยเนาะติดอีกแล้วมันไม่ติดอีกแล้ว
แต่อาจจะไม่เหมือน
มันไม่ติดอีกแล้ว มันไม่สวยแต่ต้องทนเพราะมัน เห็นไหมเห็นแล้วยัง
ครับ
ต่อไป เป็นจำนวนอะไรลูก
เป็นจำนวน
จำนวนที่
ที่เหลือทั้งหมดทั้งหมด
เหลือ จำนวนอะไร
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
เอาอะไรก่อนที่เหลือ
เหลือ จำนวนกระดุมแม่เหล็กที่เหลือ
จำนวนที่เหลือเท่าไหร่
18 อัน
18 อันใช่ไหมคะ
ที่เหลือ
18
จำนวน โอ้
ต่อไปเป็นจำนวนอะไร
ขาดเลย
เป็นจำนวนอะไร
จำนวน
จำนวนกระดุมแม่เหล็กทั้งหมด ไม่ค่อยติดอะลูก
กระดุมแม่เหล็กทั้งหมด
ทั้งหมดก็ติดแล้วเนาะ มันไม่ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยมันไม่ติด อ้าวทีนี้จำนวนกระดุมแม่เหล็กทั้งหมดเท่าไหร่นะ
24 อัน
ทีนี้มาดู ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยลูก
ครับ
เนี่ยครูเขียนตรงนี้เห็นไหม
ครับ
อันนี้คือจำนวนที่บีให้น้องสาวใช่ไหมใช่ไหมคะส่วนตรงนี้
น้องสาว ครับ
ครูวาดแล้วนะ ตรงนี้คือจำนวนอะไรลูก
คือตอนที่
จำนวนที่เหลือ
จำนวนที่เหลือ ส่วน อันนี้คือจำนวนอะไร
จำนวนทั้งหม
จำนวนทั้งหมด
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ดเรียบเลย
การใช้ แถบกระดาษเนี่ยนักเรียนเห็นประโยชน์ของมันไหม เห็นไหม
เห็นครับ
ครับ
เห็นไหมว่า
มันช่วย
มันช่วยเราได้ไหม
ได้
ช่วยเราได้เลยโอ้มันมีทั้งหมดเท่านี้นะ ให้ไปเท่านี้นะเหลืออยู่เท่านี้นะเอ๊ะคำว่าอะไรเนาะที่เราคิดกันนะเราคิดซิมันมีคำว่าอะไร ครูจะถามนักเรียน คำเนี้ย เราใช้เฉพาะการลบ
เหลือ
ไม่ครับบวกครับการบวก
การบวกด้วยครับ
เพราะอะไรอ่ะเนี่ย
เพราะมันเหลือครับ
การทด
เพราะอะไรอ่ะ
การทด
เนี่ยเพราะอะไรอ่ะคำเนี้ยเพราะอะไร
เพราะมันเหลือ
เหลือ
ก็เพราะมันเหลือนั่นแหละมันเพราะอะไรเอาลองดูคำนี้สิ เราจะมองเห็นว่ามีเงิน10 บาทใช้ไป20 บาทเหลืออยู่กี่มีเงิน10 บาทใช้ไป5 บาทเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม
เหลือ 5 บาท
แต่อันนี้ดูสิมีกระดุมแม่เหล็กอยู่จำนวนหนึ่งให้น้องสาว6 อัน
เหลือ
เหลือ
18 อัน
มี